มือลากับปัญหาสัตว์เลี้ยงไม่ยอมกินอาหาร เมื่อรู้จักเทคโนโลยี RF Heating รักษากลิ่นและรสชาติ Electromagnetic Processing คือเทคโนโลยีที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการแปรรูปอาหารมีหลายรูปแบบ เช่น Radio Frequency หรือ RF Microwave Ohmic Heating Induction Heating และ Pulsed Electric Field ซึ่งประโยชน์หลักๆ ก็คือฆ่าเชื้อได้ดี โดยไม่ทำลายคุณค่าทางโภชนาการ รักษาวิตามินและแร่ธาตุได้มากกว่าวิธีดั้งเดิม ปรับปรุงรสชาติและกลิ่นทำให้อาหารน่ากินมากขึ้น ประหยัดพลังงาน เพราะให้ความร้อนโดยตรงกับอาหาร ลดเวลาการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ควบคุมคุณภาพอย่างแม่นยำ ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพสม่ำเสมอ การประยุกต์ใช้ การอบแห้งวัตถุดิบ ป้องกันรายืดอายุการเก็บ การอัดเม็ดอาหาร เนื้ออาหารสุกทั่วถึง การฆ่าเชื้อในอาหารเปียก รักษาความสดได้ดี การบดผสมวัตถุดิบหนืดผสมได้เข้ากันดี ในเรื่องของความท้าทายก็มีเรื่องของต้นทุนเริ่มต้นสูง ต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ข้อจำกัดด้านวัสดุบางประเภท และต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบความปลอดภัย เทคโนโลยี Electromagnetic Processing เป็นนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยง ช่วยยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และสร้างความยั่งยืนแม้ต้นทุนเริ่มต้นสูงแต่คุ้มค่าในระยะยาวค่ะ